สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ฝันของถั่วและ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าการ์ตูนเรื่องนี้สนุกจังเลย แต่ทำไมบ้านของในการ์ตูนสวยๆจัง อยากรวยจังเลยอะ แต่ดูบ้านเราสิ โคตรเก่าโคตรโทรมเลยอะ แม่ครับทำอะไรอยู่เหรอครับ อาหารเย็นไงจ้าลูก ไม่กินหรอฮะ กินครับแม่ แม่ครับ เมื่อไหร่พวกเราจะรวย แม่จะปกปิดเรื่องที่เรารวยได้นานแค่ไหนอะแม่ เมื่อไหร่แม่จะเฉลย ว่าเรารวยสักทีอะ รวยบ้ารวยบออะไรกันลูก เราจนนะลูก ตังกินข้าวยังแต่จะไม่มีเลย ไปหานอนลูกปะ ไปหานอนอะไรอะครับ ข้าวยังไม่กินเลย กินแล้ว กินแล้วเหรอ ก็ที่นั่งกินแล้วก็ดูการ์ตูนไปนั่นน่ะ หมดหรือยัง อ๋อ หมดแล้วครับ อาจารย์ไปแช่แล้วครับถั่วและนั่งก่อนนะครับแม่ จ้า ฝันดีจ้าถั่วและ ครับแม่ นอนดีกว่าว่ะ บุ้ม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 ฮะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมบ้านมันใหญ่โตอย่างนี้ โห รถก็ราคาตั้งแพง แล้วนี่ฉันอยู่บ้านใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะในกระจก นี่ฉันเหรอ ทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ย ถั่วแล้ว มาเร็วๆเข้าบ้าน ดึกแล้วจ้า เดี๋ยวแม่ทำอาหารให้กิน แม่ครับ นี่พ่อกับแม่จริงๆเหรอครับ ก็พ่อกับแม่จริงๆสิจ๊ะ ทำไมล่ะจ๊ะลูก จำพ่อกับแม่ไม่ได้หรอ เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะ นี่ฉันรวยตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ฉันรวยแล้ว ฉันรวยแล้ว เย้ ในที่สุด แม่ก็เฉลยสักทีว่าพวกเรารวย อะไรลูก พวกเราก็รวยมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ รวยมาตั้งนานแล้วเหรอครับ ใช่ แปลกตรงไหน พวกเราก็อยู่อย่างนี้กันทุกวันเนี่ย ซื้อมาจะ10 ปีแล้วเนี่ย บ้านหลังเนี้ย จริงเหรอครับ ทำไมผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ปะเดี๋ยวแม่ทำข้าวกิน งั้นผมขอเดินดูบ้านก่อนนะครับ แล้วแต่จ้า พ่อครับ พวกเรามาย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอครับ ก็ตั้งแต่ ธุรกิจเรารุ่งเรืองมาเนี่ย ก็แบบนี้เลยจ้ะ จริงเหรอครับ จริงๆ แล้วพ่อทำงานอะไรเหรอครับ ก็บริษัทไงลูก ลูกก็เคยไปบริษัทอยู่นี่นา ลืมแล้วเหรอ ไม่ลืมครับไม่ลืม เฮ้ย ถั่วแระมีบ้านที่รวยขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ถั่วแระเพิ่งรู้ ของทุกบ้าน เฮ้ย เป็นบ้านในฝันของถั่วแระเลยนี่นา ถั่วแระอยากได้มาตลอดเลย แต่วาสนาเราไม่ถึง สรุปถั่วแระก็ถึงแล้ว ถั่วแระรวยแล้ว ถั่วแระรวยแล้ว โอ้ย บ้านในฝันที่ถั่วแระอยากได้ แม่ครับ ว่าไงจ๊ะถั่วแระห้องนี้เอาไว้ทำไมเหรอครับ ก็ห้องนอนถั่วแระไงครับลูก ห้องนอนของถั่วแระเหรอครับ ใช่จ้าพรุ่งนี้เฟอร์นิเจอร์จะมาส่ง แล้วก็ติดแอร์ จริงเหรอครับแม่ ผมดีใจที่สุดเลย เอ้ยถั่วแระมีบ้านดีๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ด้านบน ห้องนอนพ่อกับแม่เหรอเนี่ย ว้าว หรูจัง ถั่วแระดีใจเย้ถั่วแระไม่เคยมีบ้านรวยๆหรูๆอย่างนี้มาก่อนเลยอะถั่วแระชอบ ถั่วแระอยากอยู่ที่นี่เป็นนานๆเลย แม่ครับถั่วแระอยากอยู่ที่นี่เป็นนานๆเลยอะครับ ก็อยู่ได้นี่เราก็อยู่มาตลอดนี่เราจะย้ายไปไหนเหรอจ๊ะ กลิ่นหอมมากเลยถั่วแระอยากกินแล้วอะ ไปจ้ะไปนั่งรอเดี๋ยวแม่ตักใส่ถ้วยให้นะครับ ครับแม่ เย้ถั่วแระมีความสุขที่สุดจังเลยที่ได้อยู่บ้านหรูๆอย่างนี้ที่ถั่วแระรวยๆอย่างนี้ถั่วแระไม่อยากกลับไปเป็นคนจนเลย ถั่วแระอยากรวยตลอด บุ้ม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  เฮ้ยเช้าที่แสนสดใสกับบ้านที่รวยๆของเรา ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย พ่อครับ ไหนบ้านรวยๆของเราล่ะครับ บ้านที่มันสวยๆอะครับหรูๆอะครับพ่อบ้านของเราหายไปไหน บ้านหรูๆรวยๆอะไรอะลูกฮะ ก็นี่บ้านเราอยู่แล้วนี่นาใช่ไหมล่ะ ไม่พ่อเฉลยแล้วนี่ครับว่าพวกเราเป็นคนมหาเศรษฐีแบบเป็นคนรวยร้อยล้านพันล้านอ่ะแล้วพ่อก็เป็นเจ้าของบริษัทด้วยอ่ะ พ่อจำไม่ได้แล้วหรอคะ รวยอะไรลงรวยอะไรเนี่ยบ้านเราก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้ว แม่ครับ แม่ กลิ่นหอมที่คุ้นเคย ทำไมเหรอจ๊ะลูกเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แม่ครับแล้วบ้านรวยๆของเราไปไหนล่ะครับ ผมตื่นมาทำไมเรากลับมาอยู่สภาพเดิมล่ะครับ แม่ ไหนเรารวยแล้วไง เราจะไม่แบบกลับไปเป็นเหมือนเดิมไงไหมครับแม่ รวยอะไรลูก เพี้ยนหรือเปล่าจ๊ะ เพี้ยนอะไรอะครับ ผมอยากได้บ้านหลังนั้นนะคะแม่ขายบ้านหลังนั้นทิ้งแล้วหรอ บ้านหลังไหน บ้านหลังนี้แม่ยังไม่กล้าขายแม่จะไปขายบ้านหลังใหม่เลยลูก ยิ่งแต่รวยๆแม่ยิ่งไม่กล้าขายแหละ หรือว่ามันเป็นได้แค่ความฝัน เฮ้ย สรุปมันก็แค่ความฝันของฉันที่ฉันอยากได้บ้านหรูๆรวยๆที่ไหนได้โธ่ความฝันอะไรวะ เหมือนจริงชะมัดเลย ฉันต้องรู้ให้ได้ แม่ปิดบังเรื่องที่เรารวยอยู่แน่ๆที่ฉันอยากได้บ้านหลังนั้นอะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย